คุณค่ะพี่ตุ้มขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนด้วยจ้ะให้กำลังคุณค่ะ อีกไม่นานเนาะจ้ะเนาะพี่ตุ้มใกล้ ครบแล้วแม่นบ่จ้า อีก4 นาทีโอเคเขาหน้าเพิ่นก็เลยอัน ลมพระสันพี่สาวว่าที่จริงเพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ให้พี่สาวบอกได้หญิง บ่ให้บอกเลยคักแม่นจ้าฉันบ่มักขี่เรือหญิงฉันวิน เธอตีฉันบ่วินแต่ว่าฉันก็บ่ไป <laughs> ดู แช่แข็งแซ่บ ผู้ใดเฮ็ดให้หมูหิว จังสี่ก็ว่าสอยแซ่บคือฉันบ่เนี่ยสัน หักแพงแบ่งปันจ้าแม่นจ้าพี่จอมแบ่งแล้วเด้อที่หาเก่าสันนี่เด้อ โอเคบ่ สันมานั่งอยู่เทิงนี่ได้ปาด เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าขอบใจจ้าขอบใจหลายๆจ้าจูขอบใจหลายๆอีหลาถ้าบ่ว่างก็บ่เป็นหยังเด้อน้องจูพี่โอเค เถียงหน้าหน่อยจ้าเพิ่นว่าเด้บู๊ยคือดีแท้ โอเคบ่อยู่หม่องเนี่ยโอเคอยู่เด้นะ มันบ่แดดมามินดีหลายคักเด้เหียแตกเหียแตกเด้อบ่ ลูกสะใภ้มาบ่เป็นหยังมีคนเฮ็ดแนวกินให้สามีกินสำบายลูกชายก็เฮ็ดแนว พี่โอค่ะ กินข้าวแล้วยังพากันได้อีหยังกินแรงทางพูนคือฮอดแล้วจ้าน้องแสงดาว บ่ฝันเมื่อคืนนี่บ่ฝันอีหยังอยู่ซื่อๆอยู่แต่ว่าแก้ให้ฟังให้มันจบแน่ก็ยังว่าเมื่อวานก็เว้าความจริงเธอปุ่มหั่นล่ะพี่จำจ๋า <laughs> เรื่องของเรื่อง เรื่องของเอื้อย ที่ต่อให้ แม่นบ่พี่ตุ่ม พี่อายจมซะเนาะ อีกเมื่อยแล้วเด้นี่ มานั่ง อยู่ในห่ม แป๊บหนึ่งหาหมองนั่งก่อนเด้อบาดเนี่ย มันมีหนูหน่อยแหม่ หนูซิ่งนะแหม่ นั่นล่ะ ข้านมาทีละตัวสองตัวสามตัว <laughs> ชิกาเข้าไปขอเป็นเพื่อนเพิ่นบ่นะ ก็พอใจได้บาทเดียว พระอีตูใส่หมกปลาซิว อยู่ได้ป่าเห็นบ่นี่อยู่ตัวนึงหญิงมันบ่ทันดอกยอดใหญ่โอ้เน็ตกุ้งดีดีหมองนี่กุ้งว่ากุ้งสำนักมึงดีละบาดเนี่ยแล้วก็บ่ฮ้อนพร้อมไม่หุ่ม นั่งขี้หินได้นี่เจ็บดากก็อดเอา ออนโจนฉันเจอกันอีกแล้วจ้าน้องจูพี่โอสุดยอดเลยจ้าแมนมอลติมอล ยังเกาะเขาเอิ่น นั่นพี่จอม นั่นลงไปอีกแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ต้องแวะเวียนมาเยี่ยมจ้าแม่จ้า พี่จอมหันเป็ดนะพี่โอ้ยคือเอาให้หน่อยดอกแค่ดอกเดียววันนี้แม่จะให้พี่ จอมน้ำตี เงินหลายส่งมาเทละซีดอก สวัสดีจ้าพี่เอื้องสบายดีนะคะประสันสวัสดีจ้าพี่เอื้องสบายดีไหมอ้าวทุกคนก็ถามพี่เอื้องนะจ้าเนาะ แยกดอก แม่นบ่ บ่โยกนะ ปกติอยู่ สวัสดีค่ะพี่เอื้องสวัสดีค่ะ กำลังจิถามอยู่คือนางโยกโยก <laughs> เพราะว่าคุณอยู่แพ้แหม่พี่เอ็นโอ้ มันเป็นแพ้แหม่จ้า หลงทางไปใส่น้อเอื้อยข่อยสวัสดีจ้าพี่โอ เห็นงามๆจังสี เห็นหยังเดินผ่านหน้า ตับกินเบิด <laughs> ฮีเงินหลายกันยังวะ ประจอม พี่จอมกุ้งกันคือกันนะ จ้ะ หญิง เอ้ยเมียนฉันก็ลืมคือพ่อฉันจิกไปกล้าคอเป็นหมู่เพิ่นบ่ระบาดที่นี่หญิงเฮ้ยน้อยๆใช่ไหม อย่าเด้อบ่แม่นแนวน่ะเด้อนั่น โอ้บ่มั่ม <laughs> มกหมอเนี่ยตัวเพราะว่า พ่อบ้านผ้าออกเลาะว่าซั่นใส่ผักอีตู้หลายๆมีได้หญิงผักอีตู้จะเพิ่งเข้ามาบ้านค่ะโอ้จ้ะเปิดมาพ่อใหญ่ปากแปรพอดีตีพี่เอื้องก็อยู่นี่นะจ้ะเนาะพี่เอื้องอินเทอร์เน็ตได้แล้วบ่จ้าอยู่บ้านค่ะ เน็ตสัตว์เนาะจ้ะเนาะพี่จอมเน็ตสัตว์บ่บอกน้องนี่เด้อ เสียงเจ้าเจ้าคือเก่าบ่ งูเดี๋ยวเด้ออ่านไปก่อน <laughs> ถ้าอยู่บ้านเฮาก็สิเปิดแนว จ้าแม่นอีหลีพี่จอม <laughs> ที่นี่เขา แจ๊ปากจับจับ <laughs> พี่ตุ้ม จ้าจูขอบใจหลายๆเด้อแต่ยายพานยายคือจีได้ฉลองแต่งแยงๆหยุดผุนละเบิ่งส่งแต่แม่กาเบิ่งส่งแม่นจ้าแม่นจ้าทุกคนหามพี่จอม นี่คือวิ่งฝรั่งเด้อจ้าเด้อนี่วิ่งฝรั่งนี่ แบบนี้เลยนี่ เขาเอามาตักป่าตัวนี้พี่น้องออนอันเช้าอันแคทก็มาแล้วเด้อสวัสดีจ้าพี่เติม เอาน้องแคทก็มาแล้วเด้อบาทที่นี่น้องแคทเด้อนั่น รุ่นนั่นพูดอ่ะ ขี่เคียงบินไปโลกจอดตึงมาหันละจ้าน่ะ เบิงเบิง มูกับรุ่นอันเท่าปุ่มนั่นละมูน่ะ โอ้ฉันกับคำใหญ่เติบอยู่เด้ อ๋อขนาดมือว่าในวอน้ำมัวเห็นบ่ อันนั้นนั่นตอดข้อ บ่ต้องบอรี่มากมายอยู่นี่เอียงก็ได้เด้ออันนี้ง่ายๆเด้อจ้ะน้องจูกับหัวตะเขามาบ้านเนาะจ้ะเนาะอีหลามีเวลาบ่ หักแพงแบ่งปันจ้าแม่นจ้าพี่จอมแบ่งแล้วเด้อที่หาเก่า ใจเย็นเด้อหญิง ฉันลบให้แล้วหญิง แม่นจ้า น้องกะน้องแสงดาวว่า เอาอีหยังเพิ่มบอเอาอย่างอื่นไหมคะนั่นน่ะเห็นบ่เอาแต่กาแฟตีว่าซั่น <laughs> ป้าจอม เรามีฟาร์มเลี้ยงหนูเด้นั่นหาอีหลีติ ปติโตเอาสุดอย่างตัวนี้ กาแฟ นี่น้ำ เอาเสียห้อง นี่ พอดีเลยบัดนี้ เขาหัวเราะละจนเจ็บคอพี่จอม นั่งอยู่กับแม่นอีหลีได้พี่จอมอีหลีคิดอยู่เด้ มันก็ลอยมาจังซี่ Good morning Good morning สำบายดีบ่คือได้ยิน แม่นจ้าแม่ น้องกำลังเตรียมตัวส่งนางงาม สวัสดีค่ะพี่ออน พี่ออนก็มาแล้วจ้า สวัสดีเด้อจ้าเด้อดีจ้าน้องปุ๋ม ยินดีที่รู้จักจ้าประสันว่าโอ้ย แต่แม่ลำปางก็น่ะชื่อเดียวกันกับมัน พี่เอื้องเนาะจ้าเนาะขอบคุณพี่ตุ้มจ้าขอบคุณพี่ตุ้มจ้าขอบคุณพี่จอมหลายๆเด้อจ้าขอบใจแม่เชียวลำปางขอบคุณน้องจูกุ้งบ่ถึงเด้อจ้า นี่ขากุ้งบ่ถึง กุ้งสิขึงฮอดนี่ละนี่ว่างนี่ น้ำนะ สวัสดีพี่อัน พี่เอื้องก็มาเนาะจ้าเนาะพี่เอื้องก็อยู่ในนี่มีบุญอีหลีจังได้พบเจอแม่นจ้าขอฉลองน้ำในเด้อจ้าคักจ้า เคยเห็น มีหอดไปซื้อของห่อไปซื้อของดีแท้จ้าพี่และมีความสุขไปน้ำเลยจ้าขอบคุณ ว่างอยู่ค่ะขอบใจจ้าแล้วแล้วหญิงขอบคุณพี่โอเป็นกำลังใจให้ค่ะยินดีจ้าน้องกุ้งขอบคุณมากๆค่ะขอบพี่อัน พี่เอื้องกับมาเนาะจ้าเนาะพี่เอื้องก็อยู่ในนี่มีบุญอีหลีจังได้พบเจอแม่นจ้าขอฉลองน้ำในเด้อจ้า แม่อสมอไปใช้ หักตลอดคิดฮอดเสมอเด้อจ้าทุกคนทุกท่านพี่โอ ที่กล้าเข้ามา <laughs> กูว่ากันเลยหวังยังบ่มีผู้ใดหูดอก แม่ลำปางก็ส่งหัวใจมาเนาะจ้าเนาะคิดถึงคือกันจ้าพี่เอื้อง เน็ตก็บ่ค่อยดีปานใดดอกเสถียรอยู่ฟังนี่ ก็ต น้องกำลังเตรียมตัวส่งนางงาม สวัสดีค่ะพี่ออน พี่อ่อนก็มาแล้วจ้า สวัสดีเด้อจ้าเด้อหยังพี่ขอเป็นกำลังใจให้ตลอดไปขอบคุณค่ะพี่จอมขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณที่ให้อีหลาสาวปากแปะผู้นี้นะจ้าเนาะพี่จอมมองดอกบ่ <laughs> ก็หัวยัง พี่ตุ้มกินเขา นะคะมา กุ้งกับคือกันพี่จอมกุ้งกับอันเดียวกันนั่นแหละเมื่อวานกุ้งนั่งอยู่ว่าโอ้ ถ้าเอามาอ้อมนี่ใส่ผักอีตูคือสิ สิลงจอดจ้ะไปซื้อของเขาเจ้าจอดในน้ำจ้ะเรืออันนั้นจอดในน้ำ แดดดีเนาะหญิงแม่นแม่นแดด น้ำตาแตกน้ำตาแตกแต่ละมือเนี่ย <laughs> เอาเห็นมันลอยมาแหม แบบตรงๆ ซอยซอยสาวซ้ำน้อยเนาะ ฟังซอยผักอีตูใส่หมกปลาซิว ใช่ล่ะ กินกาแฟเข้าไปเลยเนาะโอ้24 นาทีหนึ่งได้ล่ะแป๊บเดียว หมกหัวใส่ปลา หมกหัวใส่ให้ลูกกุ้งกวาดใส่ดัชแพนแหม่ใส่อันหน้าตักฝุ่นนะแหม่แล้วมันก็ไม่เคลียร์เคลียร์แล้วมันก็เอามาปล่อยอยู่น้ำนี่แหละนี่น้ำมูล